สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ EasyDIY และนี่ก็เป็น EP แรกของเรานะคะ จะเป็นการ DIY อะไรนั้น ไปเริ่มกันเลยค่ะ EP ที่ 1 เป็นการเปลี่ยนเสื้อยืดเก่าให้กลายเป็นเสื้อแขนสั้นเก๋ๆ อุปกรณ์ก็หาง่ายมากเลยล่ะค่ะ ชิ้นที่ 1 เสื้อยืดเก่าที่เราจะเปลี่ยนให้เป็นเสื้อแบบใหม่ ชิ้นที่ 2 กรรไกรใช้ตัดผ้านั่นเองค่ะ และชิ้นที่ 3 คือชอล์กไว้เขียนผ้าค่ะ หรือจะใช้เป็นอย่างอื่นที่เขียนได้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนแรกใช้ชอล์กวาดในส่วนของที่เราจะตัดค่ะ นั่นก็คือแขนเสื้อแล้วก็คอเสื้อ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของชายเสื้อด้านหลัง จะตัดขึ้นมาประมาณ 3 นิ้ว ใช้ชอล์กวาดก่อนแล้วตัดเลยค่ะ ส่วนชายเสื้อด้านหน้าจะวาดเป็นสามเหลี่ยมและแหวกตรงกลางตามในคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วตัดตามรอยเลยค่ะ ผูกตรงชายเสื้อเพิ่มความน่ารักเก๋ไก๋ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ แค่นี้เราก็เปลี่ยนเสื้อยืดเก่าๆที่รกตู้ให้กลายเป็นเสื้อแขนสั้นเก๋ๆได้แล้วค่ะ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe ได้ที่ YouTube Channel Lin Umalin ค่ะ วันนี้ EasyDIY ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ